รื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ไง เงินเดือนเขา6 หลัก
อืม
เราต้องทิ้งงาน
อืม
เพื่อมาดูแลน้องชาย
อืม
จนน้องชายรวยเป็นร้อยล้าน
อืม
แล้วก็ไม่ได้สนใจพวกเขา โอ้ยคุณต้องนึกดีๆนะครับ ตอนนั้นคุณอยู่ไหน คุณไม่ได้มีงานทำนะครับ ที่สำคัญผมแคร์พวกคุณมาก หลานผมเป็นคนเลี้ยงมาเอง แต่ผมต้องมาโดนว่าผมเกาะหลาน
อืม
ผมต้องมาโดนว่าผมใช้ความน่ารักของหลานเป็นผลประโยชน์อะไรเงี้ย
หากิน
รู้ไหมเรื่องเนี้ย ผมนั่งโดนสื่อข่าวไทยเนี่ย
อืม
ด่าผมอะรวมๆอะหลายหมื่นคอมเมนต์มาก
อืม
แล้วตัวต้นเหตุเลยเนี่ยกับคุณเลยเนี่ย สิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับผม แล้วผมก็ไม่รู้ว่าพี่ได้ยินมาได้ยังไง และไม่เคยมีเรื่องการตกลงที่ว่าจากเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์เป็นเงินเดือนเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยผิดสัญญากับผู้จัดการ
อืม อืม
ผมไม่เคยมีสัญญานะครับ
เริ่มจากอาเธอร์ก็คือหลานคุณเองการใช้งานหลานคุณไม่เคยแบ่งเงินให้บ้านเขาเลย
คุณคิดว่าผมเป็นคนแบบนั้นปะล่ะ?